โอ้โหเนี่ยเก้าแล้วไงหน้าเก้าแล้วไงเราเข้าสองอ่ะเราแปดหลังอ่ะสวยจัด โอ้ยทุกคนเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
คำเตือน วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAGMATIC PLAY กันด้วยฮะวันนี้อยู่กันที่สปีดบาคาร่าอีกเช่นเคยฮะก็วันนี้ทุน 4,000 นะผมจะกดทบทุกไม้เลยทุกคนมา ทบทุกช็อตอะทบทุกช็อตอะลุยกันเลยแล้วกันเอาต้องรอเกมหน้า แล้วผมจะทบเรื่อยๆเลยนะเนี่ยจาก 4,000 อะทบเป็น 8 ทบไปเรื่อยๆเลยอะมา โอ้โห banker สวยงาม banker สวยงามหลังจากนี้ก็ ลุยฮะ นี่เลยทบเลยฮะมา เอาแบบว่าเกมไวเลยเล่นแค่ 3-4 นาทีก็พอ 4 เป็น 8 8 เป็น 16 16 เป็น 32 32 เป็น 6 4 เลิกฮะ4ไม้พอมาเอา4ไม้พอ 16อัพเป็น 32 32 เป็น 6 4 4 5 ไม้พอมา5ไม้เลิกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าการทบของเราเนี่ยจะโหดแค่ไหนครับเปิดมา2เหอะ2แต้มจริงด้วยกู เอ้าเขาบอกนะโอ้โหนี่มันดวงของเราชัดๆนะทุกคน นี่มันดวงของเราชัดๆนะเพื่อนๆโหเอาอะยังเอา ยังเอาอะ ยังเอาอะทุกคนยังเอาอะมาทบเลยทบเลยทบให้เสียหลักเลยมา เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเสียหลักหรือจะเสียใจ ลุยโลดลุยเลยมา ทบอย่างเดียวฮะสเต็ปทบอย่างเดียวโอเคเขาหน้าแย่ครับเราหน้าเอ็ดแล้วเขาก็เข้าบ่อแล้วเราเข้าแต้มหนึ่งกงกงไปกงกงไปกินนิ่มแล้วแบบนี้กินนิ่มๆมาโอ้โหถือว่าทบถูกทางทุกคนถือว่าทบถูกทางเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะช็อตนี้เอาเรื่องว่ะเอาไงดี ไปไหนต่อดีอ่ะดูที่ player แล้วกันนะมา ไป player เลยแล้วกัน ทบเลยทบไปหมดเลยมา ตามปิงปองไปตามปิงปองไป ขอตามปิงปองอะ สัก4 ทีสวยๆเลย ตอนนี้น้ำเงินตอนนี้ player ตาหน้า banker ฮะเขาหน้าเก้าฮะโอ้โหเนี่ยเก้าแล้วไงหน้าเก้าแล้วไงเราเข้าสองฮะเราแปดหลังฮะสวยจัด โอ้ยทุกคนเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ขออีกหนึ่งที ขออีกหนึ่งที ช็อตนี้เลิกเลย ช็อตนี้บวกแล้วเลิกเลยช็อตนี้บวกแล้วเลิกเลยงานไวฮะเกมไว ช็อตนี้บวกแล้วเลิกเลยมา ขอสวยๆนะจ๊ะขอสวยๆนะจ๊ะไอ้หนูขอสวยๆนะจ๊ะหนู ช็อตนี้พี่เลิกฮะช็อตนี้พี่เลิกฮะช็อตนี้พี่เลิกฮะเขาหน้า10แล้วเราหน้า2ฮะเขา3แต้มเองได้เล่นฮะเรา5แต้มมาสวยจัด ฮึบโอ้โหเขาเข้า9หลังฮะเราหลับเลยฮะตรงนี้ ทุกคน หลับไม้สุดท้ายฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะโอ้โหเสียดายว่ะขึ้นมาถึง 32,000 แล้วแท้ๆทุกคน เสียดายจัดๆอะโอ้โหก็ไม่เป็นประสบความสำเร็จนะ ก็ต้องขอบอกว่า ใครเล่นก็อย่าใจร้อนแล้วกันนะทุกคนอย่าใจร้อนแล้วกันไปก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะ